ฮัลโหล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งจ้า
ฤดูกาลหลายบันพาฉันสาลูกน้อยเปลี่ยน แม่เพ่งเพียนตอมตุ่มทางใจกุมห่วงพระอวน สายบุญพ่อขาดวน บ่ได้อยู่สู่ถนอม กาสีพร้อมจนยืนเส เสน่ห์กายผู้สาย เว้น ผัวเลยเหม็นปานแห้งเล่งอายบ่อยากมา เทิงอยากอายเรื่องที่แล้วแนวทำไม ใส่กรรม พี่น้องเอ้ย นี่จังแม่นทุกซ้ำตำเสียเพลงสมอง มีใจสองปานหมูลา เพิ่นว่ายิงบ่เป็น เก่า พ่อป่าเหลาคาลางนอนค้างอยู่อ้อยอิน คิดเรื่องเก่าจนเมาวิน โอ้นอเสียนจังแม่นดอย บ่คอยได้ สิห่วง พี่น้องเอ๋ย หลายปีข้ามแต่ผัวห้ามลาจาก ได้สิบสี่ขวบเขาพอปานเอาทำไมเอาอังสมอง ทางจอมไตก็แห่งจองแนมลูกผู้เป็นสาว ขันเสียเอาความจริงเปิดโปงพ่อหู กะยานเสียใจเท่าคันทะชัยลูกผู้ใหญ่ เลยอุกใจแม่หาย พอป่านไข่ป่วยปี <laughs> โอ้ย
เย้ย
เอ้ยอมรเอ้ย
เป็นอย่างเดี๋ยวนี้คือส่งไอแคกแคกคักคักแท้
มาเบิ่งกาสีนะนี่กาสีน่ะบ่ค่อยสำบายแม่เอ้ย
เอาว่าสำบายมันคือบ่ไปหากินหวานกินยามันสวงมันเศร้า
บ่สำบายกายน่ะบ่เป็นหยังดอกแต่ว่าตอนนี้น่ะบ่สำบายใจนำแล้วเอ้ย
โอมีหอดเลี้ยงบ่สำบายใจพร้อม
แม่นแล้วล่ะจ้า
เอามีหยังหนักอกหนักใจคือบ่ปรึกษาเอื้อยเดี๋ยวนี้อยู่น้ำกันสองคนพ่อสิได้เว้ากันจักตัวเอื้อยที่ได้แก้ปัญหาซอยมึงหั่นนี่คันมีเรื่องอะไรที่มันร้ายแรงหั่นน่ะ
เอ้ย
เออ
กาสีคุ้มใจเรื่องลูกได้เดี๋ยวเนี่ย
กุ้มใจเฮ็ดหยังขั้นว่าองค์ชายขั้นจะใช่กับไงเป็นบาวพอแห้งแล้วโดยเฉพาะเป็นผู้ชายพร้อมเอาตัวรอดได้อยู่อยังห่วงเพิ่นต่อ
คันเว้าฮอดลูกชายน่ะกาสีบ่ได้คิดนำปานใดเด้
โอ้อาลูกชายบ่ได้คืด
แต่ว่าลูกสาวน่ะแล้ว
เอาสบายค่ำเป็นหยังบัดนี้
สบายค่ำน่ะเป็นสาวแล้วแนวพ่อนากับลูกเลี้ยง ย่านเขาเฮ็ดไปทั่วย่านเขาขึ้นไปทั่วเด้อเอื้อยเสด็จพี่จอมไตน่ะเพิ่นก็แฮงเป็นคนจังสันอยู่จักว่ากาสีสิเฮ็ดจังใดเดี๋ยวเนี่ย
โอ้เดี๋ยวนี้มึงละแวง ละแวงผัวกับลูก เออว่าเพิ่นบ่แม่นพ่อแท้ๆเสด็จก็เลยขึ้นละแวงว่าเถาะ บ่แม่นแต่มึงดอกละแวงเอื้อยก็คืออยู่บ่เศร้าแต่ว่ากูบ่กล้าเว้าซื่อๆ เดี๋ยวนี้สบายค่ำใหญ่เป็นสาวขึ้นมาผู้งามซ้ำแหมคือกูแต่สมัยเป็นสาวคืออย่างนี้ แต่ว่าเอี้ยว่าสิฝากมึงเตือนองค์ชายจอมไตอยู่ว่าฮักสบายค่ำฮักคือลูกคือเต้าอย่าสะฮักเกินเลยกว่านี้เดี๋ยวไทบ้านไทเมียงเพิ่นเห็นเพิ่นสิซาได้หั่นน่ะ แยกกะจ้าสิจังไดหั่นน่ะ มาสิปรึกษาอีน้ำอยู่เรื่องนี้ก็ได้กะแจ็คไปใส่อีหาน่ะก็ได้
แล้วก็สั่นเรื่องนี้น่ะกาสีน่ะสิลองเว้ากับเสด็จพี่อีกเทื่อหนึ่งดอก
เออฝากในเด้อล่ะ
หาเตือนสติเพิ่นสันดอกเด้
อือมึง
อ้าวนางโซกันนี่ยังอยู่นี่น้องละ
แน่ จะมันอ้าปากกว้างคอกูเลยสิเสีย น้มน้ำ
ตาย จ้า
ถามหาอยู่วังหันนี่ไปใส่มาเหรอ
มาแต่ไปเล่นดัมมี่คุมทั้งใต้
คือว่าส่วนเนี่ยขาครบละตี
อ้าวกาสี นาจังไหนมาบ่ซืนบ่บานแท้
ปรึกษากับน้องหัวแต่เศร้าแต่ได้ได้นมน้ำ
อ่ะปรึกษาเรื่องยังคะเอ็มออน
เดียวนี่กาสีหนักอกหนักใจเรื่ององค์ชายจอมไตกับสบายค่ำนั่นแหม่
อ๋อ ก็เรื่องนี่แหละสิขึ้นมาเว้าก็ได้ค่ะกาสีขาเอ็มออนค่ะ
เอาคือคือกันตี
เอาตอนนี้องค์ชายจอมไตนี่เป็นไล่ตางสดิ ลักษณะคือจัง สิมักลูกเลี้ยงนี่ดิกาสีขา
นอกจากเรื่องนั้นแล้วนี่นมน้ำ
ค่ะ
ฉันได้ยินแววๆมาว่าเราเป็นคนขี่ทีได้เมนความจริงว่าตามที่เจ้าอยู่น้ำเล่ามาโดนนั่น
อันรับเป็นคนบดับบดีตะข่าเอ็มออนองค์ชายจอมไตนี่
ตี
ถามฉันนี่ฉันหู้เบิร์ดฉันหังว่าเบา
ปาดปานนั่นตี
อีหลีหาแล้วเป็นตาสร้างเป็นตาสร้างขันเราพื้นองค์ชายจอมไตมาเห็นห้อยยางออกก่อนเพราะอยากเต้นความเพราะได้ค่ะกาสีขา อีหลีเป็นคนเจ้าชู้อันนี้กูก็หู้กูหังบ่อยากเบา
ตี
อย่าบ้าสาวเดี๋ยว ปักวินนี่ก็ได้เอ็มออนขา
เออ
ความขี่ทีของเล่านี่เด้อองค์ชายจอมไตนี่นักกินบ่บูดบ่ได้ลงจากรถตู้ว่าสั้นต่อไป
น้ำเอ้ยเบ้าเรื่องแนวกินบูดกูก็อยากเบ้านะมึงอยู่เรื่องหนึ่ง
อันใดคะ
เมื่อนึงขนมจีบกับซาลาเปานั่นแหม
เป็นยังไง
อันซาลาเปาว่าปานใดดอกแต่ว่าขนมจีบนั่นตี้กลัวมันเขาเฮ็ดน้ำจิ้มเหนียวโพดผัดบ่แมน
แซ่บตี
สิมาแซ่บอีหยังกับขนมจีบบูด
ว้าน้ำจิ้มเหนียวโอ้ขนมจีบู เอ็มออน เมื่อก่อนนี่เขาล่ำอยู่ทาพาเป็นบอ
เออ
บักขามหวานลงมาแต่ทั้งรถตู้นะคะแม่ฮักเพชรบูรณ์เพื่อนเอามาฝาก
โอ้ยขันมาแต่ทั้งพูดขึ้นซื้ออยู่แล้ว
ปอกออกขาวอากลาก
จังสั่นล่ะเพิ่นเอามาดัดแปลงใหม่เพื่อยามันกินได้บ่โดนโห้ยน้ำตาลพร้อม
ขึ้นล่าง
เฮ็ดจังไดบัดนี้คันมันขึ้นล่ากินได้อยู่ติ
กูก็กินเนี่ย มันเอาในไปไปขัวพูดแล้ว
โอ้ย
อีหลีไก่ได้ไก่องค์ชายจอมไตบ่ดี
เพิ่นดีปานนั้นล่ะเพิ่นก็
บ่ดี
สู้กิน
เอาอย่างมาดีอยู่หันอุ้ยถวายบังคมเพคะ
มึงว่าหยัง
ว่าองค์ชายเป็นคนดี
แม่นติ
เป็นคนเบิงพีเบิงน้อง
เพ้อแน่บ่ได้เนาะสูนี่เนาะ
แนวอยู่แนวกินบ่อื่นบ่อยากเจอ้อเนาะบ่อื่นเนาะเข้าไปทางสุวรรณภูมิเนาะเจอ้อปิ้งไก่เจอ้อ
เออ เฮ้ยถนัดครับที่ว่าพื้นคนน่ะ
ให้เนอยู่เพคะ
มากหลาย
มากอยู่เพคะ
เอากูฟังบ่ทันอิ่ม
หืม
สูเว้าพื้นกันให้กูฟังดูสองคนน่ะ
นี่
ไผกับไผเว้าพื้นไผ
มึงก็เยี่ยมอนนั่นละ
เอาเว้าพื้นกันจังไหนมาสิเว้าได้
เมาเลย
พวก
มาช่างมาแต่บ่เคยบ่บ่เคยพอจะเทียบเอาพื้นกันมานี่แม่
เว้าเพื่อนกันต้อหนากันจังไหนปกติมูฉันมิแต่ไปเว้าพื้นกันอยู่หมองอื่น
เว้าต่อหน้ากันนำจะบ่ไปถามผู้อื่นยาก
คันติตังมโนน้ำเนมเนบวิริเยทุกขมาเจติคนสิล่วงทุกใดนั่นก็เพราะความเพียรตาบาบำเพ็ญพดหมดลาขี้เวนเจริญศีลสองร้อยเศร้าไปบ่หูลายแม่นว่าตายกะสิขวมลาขี้บ่วงบ่วงมันนีละพานเป็นบ่อนยังนีละพานเป็นบ่อนยังหวังเพิงสุขติสำเร็จชาติโลกีโมคธรรมทั้งเก่าพระจักผู้แลเยี่ยมเพิ่นมองเห็นได้สว่างสิ่งต่างๆในโลกนี้บ่มีใดดอกแน่นอนเดนอนี้หลังจากที่เทพไทยได้ออกเยี่ยมยามไพร่ฟ้าประชานาราชตามคำบัญชาของเสด็จพ่อเสด็จแม่แล้วปรากฏว่าพลเมืองในบ้านเมืองเฮาล้วนแล้วแต่มีความสุขสบายดีเทพไทยก็มีความสุขตามไปด้วยเช่นกันแต่ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่เทพไทยหนักอกหนักใจอยู่ในตอนนี้นั่นก็คือเรื่องของจอมไตคุณหารเทนี่
พระยาค่ะองค์ชาย
สำหรับเรื่องของจอมไตเนี่ยเฮาควรเสียจังใดกันดีท่านทั้งสองซอยเฮาคิดแล้วก็พิจารณาคุณหารเทนี่
องค์ชายพระเจ้าค่ะ สำหรับเรื่ององค์ชายจอมไตร พวกหม่อมฉันสองคน ก็จนปัญญาคือกันพระเจ้าค่ะองค์ชาย เอาจังสี่พระเจ้าค่ะ
จะได้คุณ
เก้ากระหม่อมคิดว่าเฮาน่ะควรเอาเรื่องนี้นะขึ้นกราบทูลองค์เหนือหัว เพื่อให้พระองค์นะทรงวินิจฉัยโดยองค์เองเถิดพระเจ้าค่ะองค์ชาย
เป็นความคิดที่ดีมากขุนหาญ
พระเจ้าค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดเสด็จพ่อเสด็จแม่มาน่ะ เดี๋ยวเขาสิกราบทูลเพิ่นกันแล้วกันนะ
พระเจ้าค่ะองค์ชาย
เสด็จพ่อเสด็จแม่
อ้าวมาเลยบอกเทพไทย
ถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
คุณพระรักษาเสด็จเลย เป็นยังไงเทพไทยที่พ่อให้เจ้าออกไปตรวจเยี่ยมไฟฟ้าราษฎรแทนพ่อพวกเขาอยู่ดีเป็นสุขกันดีหรือบ่
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะหลังจากที่เทพไทยได้ออกเยี่ยมยามไพฝ่าประชานาดาษแล้ว ปรากฏว่า ทุกครอบครัวล้วนแล้วแต่มีความสุขสบายดีพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
แม่นพระเจ้าค่ะองค์เหนือหัว
แต่ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่เทพไทยเป็นกังวลใจพระเจ้าค่ะ
เรื่องใดกันล่ะลูก
เรื่องของน้องจอมไตรพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
จอมไต จอมไตให้ยังอีกล่ะลูก
อ่า คือว่า
กราบทูลอยู่พระเจ้าค่ะ
มีพลเมืองร้องเรียนมาว่า จอมไตมีพฤติกรรมที่บ่เหมาะสม ชอบรังแกประชาชน ที่สำคัญนะพระเจ้าค่ะ จอมไตยังลักเล่นสู่ พิษลูกพิษเมียเข้าไปทัว
ฮะ
แบบนี้ส่งเสียหายถึงเสด็จพ่อเสด็จแม่ โดยเฉพาะเสด็จแม่สีไพ่นะพระเจ้าค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะเทพไทย ประธานอภัยเจ้าค่ะเสด็จพี เจ้าทูลเสด็จพีแบบนี้หมายความว่าจังไหน จะถือว่าเป็นองค์ชายคนโปรด สิทูลแบบใดก็ได้ เราว่าเสือว่าจอมใจลูกชายของเราน่ะสิเป็นคนแบบนั้น
มันเป็นความจริงนะเพคะ
และที่สำคัญ พวกเจ้าไม่ได้ยินกับหูดูกับตา สิทูลแบบไพ่แบบนั้นได้จังไรกัน เสด็จพีเจ้าค่ะ ถ้าหากเสด็จพี สื่อคำทูลของเทพไทยแบบบ่ไตรตรอง เสด็จพีสิได้สื่อว่าเป็นกษัตริย์ที่หูเบานะเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อใต้ตองเลยพระเจ้าค่ะ
เอาละเอาละ ใจเย็นๆนั่งลงสะกอนสีไพ่ ที่เทพไทยเว้ามากก็มีเหตุผล